ได้ค่ะโอเคพร้อมนะ โอเคเลย ได้เลยค่ะพี่เต้ค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะวันนี้งานสำหรับวันนี้
ครับผมก็ อย่างแรกเลยคือดีใจมากที่ได้มาเจอกับหลายๆคนนะครับเพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสได้มีอีเวนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยที่ได้เจอกับแฟนๆเลยพอครั้งนี้มาเนี่ยเห็นคนแล้วมันแบบโอ้โฮแบบคิดหายคิดถึงมากเลยอะครับก็ดีใจมากที่คนมาแล้วก็ถือว่าเป็นงานที่ได้มาทำบุญร่วมกันเนาะคือแบบ หลายหลายเขาเรียกหลายวาระโอกาสเลยตั้งแต่ทำบุญช่วงปีใหม่ส่งท้ายปีอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เป็นแบบงานช่วยเหลือกับผู้ป่วยที่ประสบ โรคโควิด-19 ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าอยากให้ทุกคนได้มาร่วมบุญนี้กันเยอะๆครับ
วันนี้เอาอะไรมาประมูลคะพี่
ครับของผมก็จะอาจจะเป็นเหมือนทุกคนครับคือเป็นหมวกครับแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีลวดลายที่ไม่เหมือนกันตามแต่skill ของศิลปะแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ของผมก็จะเป็นหมวกที่วาดรูปใบ clover ไว้ครับเป็นใบ clover ที่มี4ใบก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีครับผมหรือว่าจะมองเป็นนกก็ได้ก็คือเป็นสัญลักษณ์แห่งความแบบอิสระอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นว่าคนประมูลเยอะด้วย
โอ๊ยขอบคุณมากๆนะครับก็
เป็นยังไงบ้างคะพี่เต
ดีใจครับเพราะรู้สึกว่าการได้ทำความดีด้วยกันเนี่ยผมว่ามันอิ่มใจนะที่เราได้แบบ กับแฟนๆเนี่ยได้มีโอกาสได้ร่วมทำสิ่งดีๆด้วยกันอะไรเงี้ยก็คือการบริจาคช่วยผู้ด้อยโอกาสอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะได้ค่ะงั้นถามถึงเรื่อง fan meeting บ้างค่ะหลายๆคนลุ้นอยากจะเจอพี่เตใน fan meeting แล้ว
ไม่พูดผมจะไม่พูดออกมาครับเพราะครั้งที่แล้วพูดปุ๊บเลื่อนเลย อันนี้รอแบบ Official announce เลยครับผมซึ่ง อุ๊ยไม่เอาไม่พูด <laughs> soon soon ใช้คำว่า soon ไม่น่าพูดออกไปแล้ว
แต่ว่าก็มีการเตรียมเขาเรียกว่าเตรียมร่างกายเตรียมอะไรพร้อมในช่วง
ยังไม่ได้เตรียมครับแต่ว่าใกล้จะเตรียมแล้วครับผมก็เดี๋ยวรอพักผ่อนปีใหม่ให้เต็มที่ก่อนแล้วก็จะเตรียมแล้วครับ
แต่ว่าเรียนร้องเพลงอะไรต่างๆพี่เตเทพอยู่แล้วไม่ต้องเตรียมเนาะ
ช่วงนี้คือก็ พักเรียนไปก่อนเพราะว่ามีงานหลายๆงานอย่างเช่นกองละครที่เปิดเพราะว่าหลายๆกองก็รีบถ่ายเนาะเพราะว่าเราปิดไปนานแล้วก็ละครที่แบบอัดอั้นไว้ไม่ได้ on เนี่ยเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนช่วงนี้ก็จะแบบไปหนักที่ละครมากกว่าอะไรเงี้ยก็เลย เดี๋ยวรอละครจบแล้วเราก็จะได้มา up skill ในเรื่องของคอนอะไรกันอีกทีอุ๊ยพูดอีกแล้ว
อย่างปีนี้จริงๆสัดส่วนของงานแสดงกับอย่างร้องเพลงพี่เตก็ไปได้ดีมากๆเลยจะมีเพลงอีกไหมคะ
ขอโทษนะครับผม
เพลง
อ๋ออยากมีนะครับผมเริ่ม enjoy กับการร้องขึ้นแล้วอะไรก็สนุกดีแต่ก่อนจะรู้สึกเกร็งมากขึ้นแต่เดี๋ยวนี้ก็แบบก็รู้สึกดีขึ้นแล้วเริ่ม enjoy ขึ้นอะไรก็ถ้ามีโอกาสก็อยากทำครับ
แต่ว่าปีนี้สัดส่วนหลักยังเป็นละครอยู่
ใช่ครับก็จะเป็นงานพิธีกรกับงานละครครับ2อันก็จะออกรายการมีรายการของตัวเองแล้วก็มีแบบเป็นละครอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ค่ะงั้นวันปีใหม่ล่ะคะปีนี้จะไปไหนคะ
ก็คงไปหาย่าเนี่ยแหละครับผมกลับไปที่เชียงใหม่ครับก็คิดว่าถ้าไม่มีงานช่วงท้ายปีก็อาจจะอยู่ยาวเลยเพราะคุณย่าไม่ค่อยสบายแล้วคุณย่าก็อยากเจอหลานๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่าจะไปอยู่กับย่าครับ
จะมีเมนูเด็ดอะไรมาฝากแฟนๆไหมคะกับคุณยาย
โอ๊ย เยอะเลยครับก็เดี๋ยวรอดูกันผมว่าเพราะว่าคุณย่าทำอาหารอร่อยหลายเมนูมากแล้วก็บางทีเราต้องคิดว่าเฮ้ยอยากทำเมนูไหนให้แบบ
ค่ะ
ให้แบบให้แฟนคลับได้แบบแชร์สูตรกันอะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะงั้นฝากความคิดถึงถึงแฟนๆนิดนึงค่ะ
ครับก็ช่วงนี้นะครับ ไม่ได้มีโอกาสเจอกันเท่าไรก็ถ้าเขาเรียกว่าอะไรดีอะมีเวลาก็มาพูดคุยกันได้ในช่องทาง social กันก็ได้นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งประมาทนะเพราะว่าเชื้อโรคมันก็ยังมีอยู่ก็อยากให้คนรักษาสุขภาพนะครับแล้วก็เที่ยวปีใหม่ให้สนุกนะครับเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนมีภูมิคุ้มกันที่สูงรับฟ้าครับผม
โอเคได้